ญี่ปุ่นในหนึ่งปี ตอนที่ 6 ค่ะ วันนี้ก็จะมาเข้าเดือนกุมภาพันธ์กันแล้วนะคะ เดือนกุมภาพันธ์นี่ภาษาญี่ปุ่นแบบสมัยก่อนเขาก็จะมีชื่อเรียกสวยๆว่า คิซารากินะคะ คิซารากิจะหมายถึงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เดือนนี้ก็จะมี อีเวนต์ หลายอย่างเหมือนกันทั้งที่เป็นของสมัยก่อนแล้วก็สมัยปัจจุบันนะคะ อีเวนต์แรกที่จะมาถึงสำหรับเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็คือเซ็ทสึบึงนะคะ เซ็ทสึบึงหรือว่าเทศกาลปาถั่วนะคะ จะจัดขึ้นทุกวันที่ 3 กุมภาพันธ์ของทุกปี หลายคนนะคะก็คงจะเคย ได้ยินหรือว่า เห็นเทศกาลนี้ตามทีวีหรือว่า หนังสือนิตยสารการ์ตูนอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นเทศกาลที่ ดังมาก ก็จะเป็นเทศกาลที่มีการเอาถั่วมาปาไล่ยักษ์ใช่ไหมคะ ซึ่งยักษ์เนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์ของความชั่วร้ายนะคะ โชคร้ายด้วยให้ออกไปจากบ้านของเรานะคะ ทีนี้เวลาปาถั่วเขาก็จะตะโกนว่า อสูรร้ายหรือว่ายักษ์นะคะ ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าโอนินะคะ จงออกไปแล้วก็ โชคดีก็จงเข้ามาอยู่บ้านเรานะคะ วันที่ 3 กุมภาพันธ์นี้ปกติแม่บ้านก็จะเตรียมซูชิม้วนๆนะคะ ที่เราเรียกว่าเอโฮมากิ ไม่ต้องเตรียมเองก็ได้ไปซื้อตามซุปเปอร์ก็ได้นะคะ แต่มันก็จะแพงมากแล้วแต่ ไส้ความเป็นมงคลของมันที่อยู่ข้างในนะคะ มีหลากหลายราคาให้เลือกนะคะ ก็จะเตรียมเอาไว้ให้ครอบครัวกินกันนะคะ ตอนจะกินเนี่ย ปกติเขาก็จะต้องมีการเช็คทิศที่เป็นมงคลสำหรับปีนั้นด้วยนะคะ ซึ่งทิศเนี้ยมันก็จะเปลี่ยนไปทุกปีด้วยนะ แต่ว่า เขาก็จะมีเขียนบอกไว้ตามห้างนะคะ ว่าปีนี้ทิศที่เป็นมงคลเนี่ยมันจะตรงกับทิศไหน เราก็จะถือไอซูชิเอโฮมากิเนี่ยนะคะ แล้วก็หันหน้าไปตามทิศนั้น จากนั้นเราก็จะกิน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 เข้าไปโดยไม่ต้องไปพูดไปจากับใครเขาเลยนะคะ จนหมดแท่ง ก็เป็นอันจบพิธีนะคะ ทั้งหมดที่ว่ามาก็คือธรรมเนียมที่ หลงเหลืออยู่ กันในปัจจุบันนี้นะคะ แต่ที่จริงเนี่ยสมัยก่อนเซ็ทสึบึงเนี่ยมันไม่ได้ตรงกับวันที่ 3 กุมภาพันธ์ในปฏิทินอย่างนี้นะคะ เพราะคำว่าเซ็ทสึบึงเนี่ยมันหมายถึงวันก่อนที่จะเปลี่ยนฤดูกาล1วันนะคะ ทีนี้วันเปลี่ยนฤดูกาลใน1ปีเนี่ย มันจะมีอยู่ทั้งหมด4วัน เพราะ1ปีมี4ฤดูใช่ไหมคะ เขาก็จะมีวันที่กำหนดว่า ตั้งแต่วันนี้ไปจะถือเป็นฤดูนี้แล้วนะคะ เซ็ทสึบึงเนี่ยมันก็คือเป็นรอยต่อนะคะ ก็จะเป็นวันก่อนที่จะถึงไอ้วันที่เขากำหนดเปลี่ยนฤดูเนี่ย1วันนะคะ มีทั้งหมด4วัน ก็จะเรียกว่า วันเปลี่ยนฤดูนะคะมีทั้งหมด4วัน เรียกว่าลิชุน เป็นวันย่างเข้าฤดูใบไม้ผลิ ริกะวันย่างเข้าฤดูร้อน ริชูวันย่างเข้าฤดูใบไม้ร่วง แล้วก็ริโทนะคะวันย่างเข้าฤดูหนาวก็จะมีทั้งหมด4วัน ของปีนะคะ ดังนั้นอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะเซ็ทสึบึงเนี่ยมันก็คือวันก่อนหน้า วันที่พูดมาเมื่อกี้นี้4วันนะคะมันก็คือวันก่อนหน้าวันเหล่านี้นะคะ จึงมี4วันใน1ปีเช่นเดียวกันนะคะเพียงแต่เซ็ทสึบึงของฤดูใบไม้ผลิเนี่ย ซึ่งก็คือวันก่อนเริ่มต้นฤดูใบไม้ผลิ1วันใช่ไหมคะเขาก็จะถือว่าเป็นวันที่เริ่มต้นปีใหม่ในสมัยเฮอันนะคะก็เลยได้รับความนิยมก็มีความสำคัญเป็นพิเศษจนหลงเหลือมาอย่างปัจจุบันที่เห็นนี้นะคะก็เลยมีธรรมเนียมที่เราต้องทำกันเป็นประจำอยู่ ในสมัยเฮอันเนี่ยเขาก็จะเริ่ม นับแต่ละปี ด้วยวันที่ย่างเข้าฤดูใบไม้ผลินี้นะคะหรือภาษาญี่ปุ่นที่บอกเมื่อกี้ว่าริชุนนะคะริชุน ถือว่าเป็นวันที่1มกราคมเหมือนสมัยนี้นะคะดังนั้นวันก่อนหน้า1มกราคมเนี่ยมันก็จะคือวันสิ้นปีใช่ไหมคะถ้าในปัจจุบันมันก็จะเหมือนวันที่31ธันวาคม ซึ่งถือว่าเป็น วันเซ็ทสึบึงของสมัยนั้นนะคะหรือพูดอีกอย่างง่ายๆเลยว่าวันที่31ธันวาคมเนี่ย ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าโอมิโซกะหรือวันสิ้นปีนะคะเป็นวันเซ็ทสึบึงของฤดูใบไม้ผลิ ที่แท้จริงนะคะ ในวันสิ้นปีของทุกปีในสมัยเฮอันเนี่ย ก็คือเปรียบเสมือนวันที่31ธันวาคมนะคะเขาก็จะมีการจัดเทศกาลหนึ่งที่เรียกกันว่าเทศกาลซุยนะนะคะเทศกาลซุยนะเนี้ยก็จะให้ข้าราชการในวังหลวง จัดขบวนเดินไล่อสูรกันนะคะ โดยที่เวลาเดินเขาก็จะหมุนไอ เขาเรียกอะไรอะป่องแปงนะคะที่แบบหมุนแล้วมีเสียงหรือว่าให้เคาะอะไรทำเสียงดังพลางตะโกนไล่อสูรยักษ์ให้ออกจากวังหลวงไปนะคะ เทศกาลซุยนะเนี่ยก็จะ เหมือนเทศกาลปัดรังควาน ไล่อสูรไล่ยักษ์นะคะซึ่งอสูรยักษ์เนี่ยก็จะถือเป็นตัวแทนเรื่องราว เลวร้ายความชั่วร้ายนำความเจ็บป่วยมาให้ในสมัยนั้นนะคะเพราะสมัยนั้นก็ยังเชื่อว่าโรคภัยไข้เจ็บหรือว่า ความเลวร้ายทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยมันเกิดจากอสูรวิญญาณนะคะเกิดจากสิ่งที่เรามองไม่เห็น เพราะฉะนั้นการไล่อสูรในเทศกาลซุยนะเนี่ยก็กลายมาเป็นแบบอย่างของเทศกาลปาถั่วไล่ยักษ์ในปัจจุบันนี้นะคะ ทีนี้อ่านมาแล้วบางคนก็อาจจะงงๆเรื่องเวลานิดนึงนะคะเพราะว่าวันที่จัดเทศกาลซุยนะเมื่อกี้ที่บอกมันก็คือวันสิ้นปีไม่ใช่หรอ มันก็เป็นวันที่31ธันวาเนอะ แล้วทำไมเทศกาลปาถั่วในปัจจุบันเนี่ยมันถึงมาตรงกับต้นเดือนกุมภาพันธ์ในตอนนี้ได้นะคะมันเกี่ยวข้องกันยังไง ก็ที่เป็นอย่างนี้นะคะเพราะว่าปฏิทินสมัยก่อนเนี่ยเขาจะนับวันคลาดเคลื่อนจากสมัยนี้นิดหน่อยนะคะ จะเรียกว่าเป็นปฏิทินแบบเก่านะที่ไทยก็มีเหมือนกันใช่ไหมคะที่แบบเดือนมันจะคลาดเคลื่อนจากการนับสมัยก่อนนิดนึงนะคะญี่ปุ่นก็เช่นกันนะคะทีนี้พอมานับตามปฏิทินใหม่แล้วเนี่ยวันที่เคยเป็นวันย่างเข้าฤดูใบไม้ผลิในสมัยก่อนเนี่ย มันคลาดเคลื่อนไปตรงกับวันที่4กุมภาพันธ์นะคะ ดังนั้นเซ็ทสึบึงซึ่งเป็นวันก่อนหน้ามันก็เลย ไปตรงกับวันที่3กุมภาพันธ์ในปัจจุบันแทน เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงเซ็ทสึบึงในปัจจุบันนี้นะคะทุกคนก็จะนึกถึงแค่วันที่3กุมภาพันธ์วันเดียวเท่านั้นนะคะ ทีนี้นะคะเมื่อกี้บอกไปแล้วใช่ไหมว่าจริงๆเซ็ทสึบึงเนี่ยมันมีทั้งหมด4วันเนาะถ้านับตามเดิมเนี่ยวันที่4กุมภาพันธ์มันก็จะเป็นวัน ย่างเข้าฤดูใบไม้ผลิซึ่งควรจะเป็นวันปีใหม่ใช่ไหมคะแต่ทีนี้ มันเปลี่ยนตอนไหน ก็มาเปลี่ยนตอนสมัยเอโดะนะคะเพราะว่าในสมัยเอโดะเนี่ยทางดาราศาสตร์ก็จะเจริญก้าวหน้าแล้วก็มีการกำหนดการนับปฏิทินใหม่ขึ้นมาในสมัยเอโดะนี้นะคะทำให้ประชาชนเนี่ยนิยมนับวันที่1มกราคมเป็นวันปีใหม่ตามปฏิทินแบบใหม่มากกว่า แล้วก็เลยกลายเป็นว่าเขาก็เลยย้ายเซ็ทสึบึงมาจัดในเดือนกุมภาพันธ์แทนนะคะส่วนปีใหม่ก็คือปีใหม่แยกออกไปจากกันนะคะคือแยกเซ็ทสึบึงกับปีใหม่ออกไปกลายมาเป็นลักษณะเหมือนปัจจุบันที่เราเห็นอยู่นี้เองนะคะ สำหรับเทศกาลซุยนะนะคะในสมัยเฮอันที่พูดถึงเมื่อครู่นั้นมันก็ไม่มีการใช้ถั่วปลาไล่ยักษ์อย่างที่เห็นในปัจจุบันนี้นะคะอย่างที่บอกว่ามีข้าราชการ ที่ เดินไล่ยักษ์กันตะโกนไล่ยักษ์แล้วก็เคาะเสียงปองแปงปองแปงอะไรให้มันดังๆใช่ไหมคะในขณะเดียวกันก็จะมีข้าราชการอีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่ได้รับแต่งตั้งให้รับบทเป็น เทพนะคะเดินนำขบวนพาเหรดอยู่หัวขบวนด้วย แล้วก็ข้าราชการที่ได้รับบทสำคัญนี้นะคะเขาก็จะใช้กิ่งจากต้นท้อหรือว่าต้นโมโมะนะคะมาทำเป็นคันธนูในการไล่ยักษ์ในสมัยนั้นเพราะเชื่อว่าต้นท้อเนี่ยเป็นต้นที่พวกยักษ์พวกอสูรกลัวกันนะคะก็ การใช้ถั่วปลาไล่ยักษ์แบบในปัจจุบันเนี่ย มันเพิ่งจะมามีทีหลังตอนเข้าสมัยมุโรมาจิไปแล้วนะคะ สมัยมุโรมาจิเนี่ยก็จะประมาณปีคศ 1336 ถึง 1573 นะคะ ไอความเชื่อนี้มันก็มาจากความเชื่อที่ว่าใน ธัญพืชทั้งหลายแหละของ ที่เรากินอยู่เนี่ยนะคะมันมีพลังในการขับไล่สิ่งชั่วร้ายอยู่แล้วก็เลยเอาถั่วเนี่ยมาใช้ปาไล่ยักษ์กันนะคะ จริงๆก็ไม่ใช่แค่ถั่วอย่างเดียวนะคะแต่เป็นพวกบรรดาธัญพืชนะคะธัญพืชทั้งหลายได้หมด แต่ที่เขาหันมาใช้ถั่วเหลืองกันอย่างแพร่หลายเนี่ยก็เพราะว่า มันมีบันทึกทางการแพทย์ จากจีนที่เข้ามาในสมัยหนึ่งนะคะบอกว่าถั่วเหลืองเนี่ยมันมีสรรพคุณสามารถแก้ปวดสกัดพิษจากการทำร้ายของพวกอสูรยักษ์ได้อะไรอย่างนี้นะคะแถมยังมีสตอรี่ แถว ภูเขาคุรามะในแถบเกียวโตด้วยนะคะที่บอกว่าเทพบิชามอนเต็งเนี่ยได้มาเข้าฝันนะคะบอกวิธีกำจัดยักษ์ว่าให้เอาถั่วเหลืองเนี่ยปาใส่ลูกตาของมันเลย และทีนี้พอเขาไปทำตามแล้วก็สามารถ ไล่ยักษ์ได้ด้วยต่างหากนะคะเพราะฉะนั้น เขาก็เลยมีความเชื่อว่าถั่วเหลืองเนี่ยมันจะเป็นมงคล กว่าธัญพืชอื่นๆเป็นพิเศษนะคะก็เลยเอามาใช้ปาไล่ยักษ์กัน แต่ทีนี้ถั่วเหลืองที่นำมาใช้ปาไล่ยักษ์เนี่ย มันก็จะเป็นถั่วเหลืองที่ผ่านกรรมวิธีคั่วหรือว่าอบแห้งมาแล้วนะคะไอ้ที่เขาขายกันเนี่ยนะเพื่อไม่ให้แบบปาไปแล้วนะคะหลงเหลืองอกออกมากลายเป็น ต้นถั่ว สูงเสียดฟ้านะคะเดี๋ยวมันจะ เปลี่ยนเป็นคนละสตอรี่นะคะเราจะต้องปีนไปฆ่ายักษ์กันอีกในภายหลังใช่ไหมคะอันนี้เราปาอย่างเดียวก็ไล่ได้แล้วเราไม่ต้อง ปีนต้นถั่วยักษ์ขึ้นไปฆ่ากันนะคะ ไม่งั้นเราก็จะไล่ยักษ์กันไม่จบไม่สิ้นนะคะ จริงๆเนี่ยคือว่า เขาว่ากันว่าการที่ถั่วมันแตกงอกออกมาเนี่ยถือเป็นอะไรที่มันไม่เป็นมงคลนะคะเพราะว่า ถั่วมันก็จะแบบต้องแตกออกมาใช่ไหมคะเขาก็เลยเชื่อว่า ต้องเป็นถั่วที่นำไปผ่านกรรมวิธีอื่นมาก่อนมันก็จะดีกว่านะคะ แต่จริงๆก็ไม่ใช่ว่าต้องเป็นถั่วเหลืองเท่านั้นนะคะอย่างที่บอกเมื่อกี้เป็นธัญพืชอื่นก็ได้แล้วก็ถั่วก็ไม่จำเป็นต้องเป็นถั่วเหลืองก็ได้นะคะบางท้องถิ่นที่เขาปาถั่วอย่างอื่นก็มีกันนะคะเช่นแถวฮอกไกโดก็จะมีแถวที่ปาถั่วลิสงทั้งเปลือกกันเลยก็มีนะคะ ก็ไม่ใช่อะไรเขาบอกว่ามันเก็บกวาดทำความสะอาดง่ายดีนะคะก็ เป็นมงคล มากน้อยนิดหน่อยไม่เป็นไรก็ปาขอให้เก็บง่ายๆนะคะ จากนั้นเอาไปทำเป็นกับแกล้มต่อก็ได้ด้วยนะคะก็เอาตามสะดวกของแต่ละท้องถิ่นกันไป ทีนี้นะคะก่อนที่จะปาถั่ว ก็อย่าลืมเปิดหน้าต่างหรือว่าประตูเอาไว้ด้วยนะคะเพราะว่า เราต้องตะโกนแหกปากใช่ไหมคะว่าแบบให้ ยักษ์มันออกไปจากบ้านเราใช่ไหมคะแต่ถ้าเราปิดทุกอย่างไว้เนี่ย มันก็ไม่รู้จะออกไปทางไหนเนาะมันก็ ติดปิดอยู่ในบ้านเราอย่างเงี้ยก็ไล่ก็ไม่ไปใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเขาก็ถือว่า จะต้องมีแบบเปิด หน้าต่างประตูเอาไว้นิดหน่อยนะคะเพื่อที่จะให้สิ่งชั่วร้ายเนี่ยมัน เคลื่อนย้ายออกไปจากบ้านนะคะ ถั่วที่ซื้อมาเนี่ยนะคะนอกจากเอามาปาแล้วมันก็ยังมีความเชื่ออีกว่าถ้าทานไอ้ถั่วเนี่ย ในวันนี้แล้วก็จะแข็งแรงไปตลอดปีเลยนะคะโดยให้กินเป็นจำนวนเม็ดตามอายุบวก1นะคะเช่นอายุ20ก็กิน21เม็ดอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าท่านแบบไม่สามารถกินแบบนี้ได้นะคะเช่นท่านอายุ80กว่าเข้าไปแล้วนะคะท่านจะกินถั่ว81เม็ดก็ยังไงอยู่เขาก็บอกว่าให้เอาไปต้มกินนะคะเป็นชาถั่วก็ได้หรือว่า ไปต้มกินเป็นขนมอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ ไม่งั้นก็เดี๋ยว อาจจะเกิดติดคอหรือว่าเป็นอันตรายขึ้นมาอีกนะคะก็หลีกเลี่ยงกันไป สำหรับเอโฮมาเกะนะคะหรือว่าซูชิม้วนที่ตอนนี้กลายเป็นของกินที่ขาดไม่ได้ในวันเซ็ทสึบึงนี้นะคะ แรกเริ่มเนี่ยจริงๆมันเริ่มมาจากทางคันไซก่อนนะคะคันไซนี่คือแถบ ตะวันตกของญี่ปุ่นนะคะแถวๆที่มีเกียวโตโอซาก้านาระอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็เริ่มจากแถวนั้นแล้วก็ค่อยๆแพร่หลายออกไปถึงแถบคันโตนะคะ คันโตนี่ก็จะคือเขตตะวันออกของญี่ปุ่นนะคะตรงที่มี โตเกียวชิบะ กุนมะอิบารากิอะไรอย่างนี้นะคะก็ส่วนใหญ่จะได้ยิน2ชื่อคันโตกับคันไซนี้บ่อยๆในบทความญี่ปุ่นใช่ไหมคะ วิธีกินก็อย่างที่เกริ่นไปแล้วนะคะคือ จะกินเอโฮมากิเนี่ยก็ต้องหันหน้าไปทางทิศมงคลในปีนั้นนะคะแล้วก็ ต้องยกขึ้นมากินกินกินไม่พูดไม่จาอะไรกินไปให้หมดก่อนนะคะเขาก็เชื่อว่าอันนี้ก็จะทำให้เราปราศจากโรคภัยไข้เจ็บไปอีก1ปีนะคะ ก็ปีหน้าก็มากินกันใหม่อะไรอย่างนี้ ทีนี้นอกจากของกินแล้วก็ยังมีของประดับในวันเซ็ทสึบึงด้วยนะคะได้แก่หัวปลาอิวาชิ เสียบกิ่งต้นฮิรากินะคะฮิรากิ ก็ ฟังคำบรรยายแล้วมันก็ดูไม่ค่อยน่าจะเป็น item ที่น่าจะนำโชคดีมาเท่าไหร่ใช่ไหมคะก็คือเอากิ่งต้นฮิรากิมาเสียบกับหัวปลาอิวาชิเนี่ย แล้วเขาก็จะเอามาประดับไว้หน้าบ้านด้วยนะคะเพราะเชื่อว่าหนามแหลมๆของใบฮิรากิเนี่ยกับกลิ่น คาวๆของปลาอิวาชิเนี่ยมันจะช่วยกันไม่ให้อสูรเข้ามาในบ้านเราได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ จากความเชื่อนี้นะคะทำให้บางท้องถิ่นก็ไม่ได้ใช้หัวปลาอิวาชิเสมอไปนะคะแต่ว่าใช้อะไรก็ได้ที่เชื่อว่าเหม็นๆแทนนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าอสูรมันไม่ยอมเข้ามาเพราะว่ามันเหม็นกลิ่นไอหัวปลานี่ถ้าเป็นอย่างอื่นก็ น่าจะใช้แทนได้เหมือนกันขอให้มันเหม็นๆใช่ไหมคะอย่างบ้านเราก็อาจจะแบบ เสียบกับถุงเท้าสามีอะไรอย่างนี้ทิ้งไว้หน้าบ้านก็จะอาจจะช่วยไล่ยักษ์ได้นะคะก็ไม่ได้ไล่ยักษ์อย่างเดียวป้าข้างบ้านก็อาจจะไม่กล้าเข้าใกล้ด้วยนะคะ ก็เป็นอะไรก็ได้ที่มันเหม็นๆแล้วแต่บ้านใครบ้านมันนะคะ น่าจะพอสังเกตกันได้แล้วว่าอาหารมงคลวันนี้มันจะเป็นพวกตระกูลถั่วใช่ไหมคะก็อย่างถั่วเหลืองถั่วลิสง แล้วก็มีเอโฮมากิอย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะ ก็นอกจากนี้มันก็ยังมีพวกเต้าหู้นัตโตะโชยุหรือว่าซุปมิโซะอะไรพวกนี้นะคะ ที่ถือว่าเป็นอาหาร ซึ่งมีวัตถุดิบทำมาจากถั่วเหลืองก็จะถือว่าเป็นของกินที่เป็นมงคลในวันนี้เช่นกันค่ะ ก่อนจะลาไปปาถั่วนะคะและตะโกนว่า อสูรร้ายจงออกไปโชคดีจงเข้ามานะคะเราก็อย่าลืมว่ามีบางที่นะคะของญี่ปุ่นที่เขาจะไม่ตะโกนแบบนี้นะคะแต่เขาจะตะโกนกลับกันว่าอสูรร้ายจงอยู่ข้างใน แล้วก็โชคดีจงออกไปเขามีตะโกนแบบนี้อยู่บ้างบางพื้นที่นะคะ เพราะว่า บางศาลเจ้าเนี่ยนะคะเขายกย่องสักการะบูชาอสูรบางตนอยู่นะคะอย่างเช่นศาลเจ้าโอฮาระที่จังหวัดเกียวโตนะคะที่โอฮาระนี่เขาจะมีพิธีรับยักษ์เข้าวัด ในวันที่2กุมภาพันธ์ของทุกปีด้วยนะคะ พิธีนี้เริ่มมาตั้งแต่ปีคศ1996นะคะจริงๆก็ไม่นานเท่าไหร่แต่ว่าเขาจะเป็นการเรียกให้ยักษ์แดงกับยักษ์น้ำเงินเข้ามาเดินในวัดแล้วก็ไล่พวกอสูรเล็กๆน้อยๆนะคะกะเลกะลาดออกไป ทีนี้ เพราะว่าเขา นับถือยักษ์ใช่ไหมคะเขาก็จะใช้คำเรียกอสูรหรือยักษ์เนี่ยให้อยู่กับเขานะคะอยู่ข้างในนี่ส่วนโชคดีเนี่ยเขาจะขอให้ออกไปอยู่ในสวนก่อนแป๊บหนึ่งนะคะในสวนก่อนแป๊บหนึ่งบ้างก็บอกว่าที่ตะโกนให้โชคดีออกไปเนี่ยนะคะเพราะว่า ต้องการจะหมายความว่าให้นำโชคดีไปสู่คนอื่นๆนะคะคือกระจายออกไปให้ทั่วเลยนะคะก็ให้โชคดีออกไป แล้วก็จะมีพวกแบบคนตระกูลที่มีตัวคันจิคำว่าโอนิอยู่ในนามสกุลด้วยนะคะคนญี่ปุ่นเนี่ยอย่างเช่น คุณโอนิซึกะอะไรอย่างนี้นะคะคือเขาจะใช้ตัวคันจิ โอนิที่แปลว่ายักษ์อยู่ในนามสกุลเขาอย่างเงี้ย คนตระกูลนี้เขาก็จะไม่ตะโกนไล่ยักษ์แบบนี้เหมือนกันนะคะเพราะว่ามันเป็นคันจิที่มีอยู่ในตระกูลเขาใช่ไหมคะแต่อันนี้ก็ไม่เสมอไปไม่เสมอไปแล้วแต่บางคนเขาก็ไม่ถือเนอะแต่แบบเราบางทีถ้าเรารู้ว่าแบบเอ้ยบ้านนี้คนนามสกุลนี้นี่เขาใช้คันจิแบบนี้นี่เราก็ ควรจะเกรงใจเขานิดนึงอะเนอะก็อย่าไปตะโกนหน้าบ้านเขานะคะเพราะฉะนั้นแบบเราจะไล่ยักษ์ไล่อะไรเนี่ยก็ควรจะเช็คชื่อนามสกุลเพื่อนบ้านเราด้วยนะคะ จบแล้วเรื่องของเซ็ทสึบึงนะคะวันนี้ก็ มาพูดแค่นี้ ลาไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเจอกันใหม่ ในบทความหน้านะคะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ